สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็อยู่นาอีกแล้วนะคะ นะคะ ตอนเช้าค่ะ เข้างาน <laughs> เข้างานอยู่นานะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพามาให้อาหารปลานะคะ อาหารปลากับบ่มีหยังอะค่ะ เป็นแกลบบ้านเฮานี่แหละ อืม ใส่ให้เขากินนะคะ นี่เดี๋ยวกำลังจะเอาลงนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว ซี่ อืม ใส่ลงไปเลย อ่า นะคะ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่นะคะ ก็ให้แกลบอะค่ะ แกลบบ้านๆเฮานี่แหละ นะคะ บ่ได้ซื้อหัวอาหารอิหยังให้มันเปลืองมากมายหรอกค่ะ อืม อ่า ไอ้ที่ปลาที่ปล่อยลงไปก็มีพวกปลาตะเพียนนะคะ ปลาขาวบ้านเฮานี่นะ นะคะ อ่า ลองดู <laughs> ปล่อยให้เขากินไปนะคะ แถวนี้แถวริมริมสาค่ะ ก็เป็นตะไคร่ค่ะ ตะไคร้ แล้วก็ ชะอม ชะอมจักสิขึ้นบ่ขึ้น แต่ว่ามันก็ติดอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่งามปานใด เพราะว่าดินมัน ดินมันแดงอะ ดินเหลืองอะ เห็นปะคะ อ่า ดินที่ ผ่านการเฮ็ดนามาแล้วก็ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง นะคะ หมายถึง ปุ๋ยที่มัน มีประโยชน์ต่อดินน่ะค่ะ ที่ผ่านมาเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดได้ ใส่อั่น ปุ๋ยเคมีเนาะ นะคะ อ่า นี่ต้นกล้วยค่ะ ใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ไฟเกษตรค่ะ นะคะ <laughs> ปลามัน มันมารอกินอาหารทุกเช้าอะค่ะ <laughs> เออ นะคะ อันนี้ก็ปลูกตะไคร้ไว้ นะคะ ป้องกันดินมันทรุดลงไปนะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวพามานั่งริมคลอง ดูคลอง <laughs> อ่า ข้างในก็มีปลาดุกอะค่ะ อืม มีปลาดุก ปลาดุกตัวอย่างใหญ่ เลี้ยงแล้วก็บ่กล้าฆ่า <laughs> เลี้ยงแล้วไปซื้อปลาตลาดมากิน มัน นะมันเคยชินน่ะเนาะ คือถ้าเราเลี้ยงอิหยังแล้วเนี่ย มันก็รู้สึกว่า เรารักมันแหมค่ะ เออ เคยบ่ ผู้ใดบางคน บางคนเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงอิหยังจั่งซี้ เลี้ยงแล้วบ่กล้าฆ่า เลี้ยงแล้วไปซื้ออยู่ตลาดที่เขาขายไว้มากินคือเก่านะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะก็มาแต่เช้าหน่อยนะคะ มาแต่เช้าจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า อืม แดดมันร้อนค่ะ มาเปิดน้ำ มาเปิดน้ำแล้วก็มารดน้ำต้นไม้ ต้นบักพร้าว ต้นหยังค่ะ น้ำในร่องก็โอเคนะคะ ให้มัน ให้มันเลี้ยงต้นบักพร้าวนะคะ ต้นกล้วย ต้นหยังจั่งซี้น่ะค่ะ นะคะ มื้อนี้ก็มา ก็เลยมา เอ่อ บันทึกไว้แต่เช้าจักหน่อยหนึ่งนะคะ เอ่อ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็อยากเว้าเรื่อง อ่า ของเทคโนโลยีอะค่ะ ในเรื่องของการเกษตร เย็นลูก นะคะ อ่า มีสาวๆอยากเข้ากล้องนำ <laughs> เทคโนโลยีกับการเกษตรค่ะ นะคะ ปฏิเสธบ่ได้ดอกค่ะ ทุกมื้อเนี่ยว่า อ่า เรามี อ่า เขาเรียกว่าอิหยังเกาะ ความเจริญในทาง อ่า เทคโนโลยีเนาะนะคะ บ่ว่าสิเป็นด้านใดนะคะ ด้านการศึกษา การแพทย์นะคะ บ่เว้นแม้แต่ทางการเกษตรนะคะ เกษตรบ้านเราเนี่ย เอ่อ เทคโนโลยีเข้ามาหลายนะคะ ทุกมื้อนี้นะคะ อย่างเช่น อ่า ในการเฮ็ดนาเองนะคะ ก็มีตั้งแต่รถไถเนาะ รถหว่าน รถเกี่ยว รถสีนะคะ นะคะ เรียบร้อย พร้อมขน พร้อมขายจั่งซี้นะคะ ก็หลายอย่างอะค่ะ อืม มี มีการพัฒนาขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ อ่า แล้วแต่ว่า อ่า แต่ละคนนะคะสิเลือกใช้อิหยังนะคะ ตรงนี้ก็มีมากมายหลายอย่างนะคะ อั่น แต่อยากสิมาเว้ามื้อนี้นะคะ ก็จั่งญ้อนในความเจริญในเทคโนโลยีนั่นล่ะค่ะ แต่กี้สมัยก่อนเพิ่นใช้ควายเนาะ แต่กี้ก็ฉันเองก็เห็นอยู่ค่ะ อ่า เคยเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายกับเขาอยู่แต่น้อยน้อยพู้นล่ะนะคะ ก็พากันเลี้ยงควายแล้วก็ใช้แรงงานควายไถนะคะ แต่ทุกมื้อนี้ก็สำบายนะคะ ใช้รถไถนะคะ แต่ อ่า เทคโนโลยีอะค่ะ มันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยปรับใช้แบบใดนะคะ อั่น มื้อนี้ก็อยากมาแชร์ในเรื่องนี้ล่ะค่ะ อ่า ที่ว่านะคะ เท่าที่เห็นนะคะ เทคโนโลยี เทคโนโลยี ฮ้วย <laughs> เข้ามาหลายเนาะ เทคโนโลยีเข้ามาหลายนะคะ อั่น คิดว่าอันใดดีนะคะ ฟ้าวเฮ็ด เฮ็ดแล้วเฮ็ดให้มันทัน เฮ็ดให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้หลายนะคะ แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ อ่า เหมือนกับว่าเราลงทุนกับพวก พวกเครื่องมือน่ะ เครื่องมือที่เป็น เอ่อ เครื่องจักรนะคะ ลงทุนไปกับมันหลายจนแบบเราขายผลผลิตแล้วมันบ่คุ้มค่านะคะ ยกตัวอย่างเช่นชาวนานะคะ สิได้ยินเสมอเสมอเลยค่ะว่า ว่าชาวนานี่แบบจนเนาะ เฮ็ดนาแล้วก็บ่พอค่าปุ๋ยแม่นบ่ เฮ็ดนาบ่พอค่าไถ เฮ็ดนาบ่พอค่า เกี่ยวค่าหยังนะคะ แล้วแต่สิเว้าไปนะคะ อันนั้นแม่นบ่แม่นค่ะ เป็นหยังว่าติเพราะว่า คือราคาข้าวอะตั้งแต่ฉันตอนน้อยๆน่ะนะข้าวเหนียวประมาณสามบาทข้าวเจ้าประมาณห้าบาท ตอนนี้ข้าวเหนียวประมาณเจ็ดบาทแปดบาทข้าวเจ้านี่ก็สิบ สิบกว่าบาทนะคะ สามสิบปีเด้นะคะ มันก็บ่ได้แพงหรือว่าขยับไปพอที่สิให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้นะคะ แต่เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยหลายนะคะ จั่งรถเกี่ยวคันหนึ่งนี่เป็นล้านนะคะ เจ้าขายข้าวจักถังอะจักตันละค่อยสิได้ล้านพอสิได้คุ้มค่าเกี่ยวหรือว่าซื้อรถไถมาเฮ็ดเองนะคะ มันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่นะคะ นั่นคือความเจริญทางเทคโนโลยีมันก็ไปของมันแหละ ความเจริญทางวัตถุนะคะ แต่มื้อใดก็ตามที่เราเนี่ย ไปใช้เขามีหยังใช้เบิดมีหยังใช้เบิดโดยบ่คิดถึงความเหมาะสมกับเจ้าของเนี่ย มันก็บ่คุ้มค่านะคะเฮ็ดแล้วก็บ่ได้อิหยัง จึงเป็นที่มาที่ไปว่าชาวนายากจนแม่นบ่คะตรงนี้ฉันก็อยากนำเสนอนะคะเอ่อเทคโนโลยีมันดีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าให้เราคิดสักนิดหนึ่งว่า ถ้าเราสิใช้เทคโนโลยีอิหยังเนี่ยเราต้องเบิ่งความเหมาะสมกับเจ้าของนำว่ามันเหมาะสมบ่จั่งเฮ็ดนาทุกมื้อเนี่ย สมมุตินะมีนายี่สิบไร่นะคะ อ่าค่าเกี่ยวไร่ละหกร้อยนะคะบ่รวมค่าปุ๋ยค่าหว่านค่าดำนะคะหาบวกลบคูณหารแล้วบ่ได้หรอกค่ะขาดทุนนะคะเอาราคาขาดทุนแล้วเจ้าสิเฮ็ดเฮ็ดหยังแม่นบ่เจ้าสิเฮ็ดไว้เพื่อเพื่อหยังนะกินก็เอาถ้าเจ้าสิถ้าเจ้าสิกินเจ้าก็เอาเงินที่สิไปจ้างค่ารถค่าปุ๋ยหยังไปซื้อก็ได้แม่นบ่ค่ะหม้องนี้บ่ได้มาบอกว่าให้ทุกคนเซาเฮ็ดแล้วก็ไปซื้อไปเฮ็ดอิหยังเดะค่ะ แต่กำลังสิบอกว่าแม่นเทคโนโลยีปุ๋ยหรือว่าวิวัฒนาการอิหยังสิเข้ามาก็ตามเนี่ย ถ้าเราบ่สามารถอ่าเฮ็ดได้ด้วยเจ้าของหรือยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของหรือว่าเลือกใช้เทคโนโลยีที่มันเหมาะสมเนี่ย มันขาดทุนแน่นอนค่ะ มันบ่ได้อิหยังหรอกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นชาวนารุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่ที่มาสิคิดสิมาเฮ็ดอะนะคะ นะคะก็ให้คิดเบิ่งว่าเอ่ออันใดมันเหมาะสมกับเรานะคะแล้วเราเลือกใช้นะคะ บางอย่างหรือบางคนมีที่หลายจักยี่สิบสามสิบไร่นะคะเฮ็ดกินเบิดปีเบิดชาติมันก็บ่เบิดแม่นบ่ค่ะ สมมุติเจ้าสิเฮ็ดข้าวจักยี่สิบไร่เนี่ยเฮ็ดเฮ็ดแบบได้กำไรเนาะปีหนึ่งอะเจ้ากินบ่เบิดดอก แต่ว่าถ้าถ้าเอาไปขายแล้วมันบ่ได้นะคะมันขาดทุน มันก็เราก็เลือกเฮ็ดก็ได้นะคะบ่จำเป็นต้องเฮ็ดแบบเฮ็ดข้าวอย่างเดียวเฮ็ดไร่นาสวนผสม หรือว่าปลูกพืชอย่างอื่นนำก็ได้ปลูกข้าวก็ปลูกเฉพาะพอกินนะคะ คืออ่าพอราคาข้าวมันถูกนะคะ มันถูกก็ตามแต่ว่าทุกคนต้องกินข้าวแม่นบ่เราต้องกินข้าวแม่นบ่ฉะนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนเราเฮ็ดเฉพาะพอกินเจ้าของเฮ็ดเฉพาะพอกินในครัวเรือนของเจ้าของภายในปีปีหนึ่งเนี่ย โดยที่เราบ่ลงทุนบ่ต้องลงทุนหลายนะคะอ่ารถเกี่ยวมันแพงเป็นไปได้บ่หว่านข้าวจักสองสามไร่เกี่ยวเองนะคะ หรือว่าจริงๆทุกมื้อนี่เกี่ยวเองมันก็บ่จำเป็นต้องเกี่ยวมือเดะนะคะ มันมีเครื่องแบบเครื่องตัดหญ้าเครื่องหยังเนี่ย สองสามพันน่ะมาตัดก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวได้ ได้ฟางพร้อม ได้ออกกำลังกายพร้อมนู่นนี่นั่นนะคะ มันอยู่ที่การเลือกใช้ของเราเดะค่ะ อืม นะคะ มันบ่จำเป็นว่าเรามี เราต้องไปฟ้าวเฮ็ดให้มันทันเขา หรือว่าเอาเทคโนโลยีทุกอย่างที่เขา อ่า ออกมาเนี่ยมาใช้กับนาของเราเดะค่ะ มันอยู่ที่เราปรับปรุง อยู่ที่เราคิดว่า เออ อันหยังมันเหมาะสมกับเรานะคะ ความเหมาะสม ความเพียงพอ ความพอดีน่ะ มันก็มีจุดของไผของมัน มันบ่ มันบ่แม่นว่าผู้นั้นสิเหมาะสมจั่งซี้ แล้วเราสิไปเหมาะสมกับเขานะคะ ฉะนั้นน่ะคะ อยากจะฝากนะคะ อ่า พี่ๆน้องๆผู้ใดก็ตามนะคะ เอ่อ ถ้าคิดสิมา สิเฮ็ด สิเฮ็ดนาเนี่ยมันเฮ็ดได้ค่ะ ทุกมื้อเฮ็ดได้นะคะ เฮ็ดได้อยู่ที่ว่าเราอะเต็มที่กับมันบ่นะคะ เขา เราคิดปรับปรุงอิหยังกับมัน เราใช้ทรัพยากรที่มีอิหยังแบบ แบบ แบบใดแหน่นะคะ ทุกอย่างน่ะ ถ้าเราเฮ็ด ถ้าเราวางแผนก่อนเนี่ย มันบ่มีการขาดทุนหรอกค่ะ แต่อยู่ที่ว่าเราทุ่มให้ ให้มันขนาดใด เราหาข้อมูลขนาดใด ทุกมื้อนี้นะคะ บ่แม่นว่าเทคโนโลยีก้าวไกลอย่างเดียว การปลูกพืชนะคะ ผลผลิต ปุ๋ยนะคะ ยาฆ่าแมลงนู่นนี่นั่น มันก็ อั่น ยาฆ่าแมลงที่เฮ็ดโดยธรรมชาตินะคะ มันก็พัฒนาขึ้นโดยการคิดค้น คิดค้น ค้นคิดขึ้นนะคะ แต่ความรู้พวกเนี้ยถูกคิดค้นขึ้นมา แต่ส่วนมากบ่ค่อยได้ใช้นะคะ เหมือนกับพวกนักศึกษาเขาเฮ็ดเป็นโปรเจกต์ให้มันจบๆแล้วๆไปซื่อๆ แต่ใช้จริงๆอะมีบ่หลายหรอกค่ะ มีบ่หลายนะคะ ฉะนั้นนะคะ อ่า ตอนเนี้ยเฮ็ดนาได้บ่เฮ็ดนาได้นะคะ ถึงเทคโนโลยีมันสิก้าวไกลไปขนาดใด ถ้าเราเลือกใช้เลือกเฮ็ดให้มันเหมาะสมกับเราเนี่ย จั่งใดเราก็ได้นะคะ จั่งใดเราก็ได้นะคะ ได้เฮ็ดนะคะ ได้กำไรนะคะ จริงๆเราก็บ่ต้องหวังมากก็ได้นะคะ ให้เฮ็ด อ่า เฮ็ดไป อ่า ฟื้นฟูบำรุงดินนะคะ อ่า มาพัฒนาพื้นที่ดินที่พ่อแม่เราทิ้งไว้ให้นะคะ มื้อใดที่เรามันเฮ็ดมัน เขาเรียกว่ามันเฮ็ดอยู่ได้อะ อยู่ได้คือการพึ่งพิงอิงกันน่ะ พึ่งพิงได้ด้วยตัวเองน่ะ มันบ่มีขาดทุนหรอกค่ะพี่น้องนะคะ จั่งทุกมื้อเนี่ยสภาพแวดล้อมที่เราเห็นเนาะนะคะ อ่า เราต้องถูกอิหยังเกาะจำกัดพื้นที่นะคะ กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน ลองมากักอยู่นาเบิ่งค่ะนะคะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ อยู่ไสก็มีแนวกินนะคะ ว่าแต่เราไปปลูกไปลงไปลงมือเฮ็ดนะ เทคโนโลยีนะคะ มีมาก็จริง ถ้าเราเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับเจ้าของน่ะ มันบ่มีการขาดทุนหรอกค่ะนะคะ ขอฝากนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ใดมีไร่มีนานะคะ หันมามองสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่สิ เราเฮ็ดบ่ได้นะคะ เฮ็ดบ่ได้หมายถึงอิหยัง หนึ่ง อายุเราหลาย สอง เอ่อ เราเข้าไปในวงเวียนของ อ่า อุตสาหกรรม วงเวียนในเมืองจนเราทิ้ง อ่า ชีวิตการเกษตรนะคะ แต่จริงๆเนี่ยคือเราก็กินข้าวกินผลไม้กินผักอิหยังทุกอย่างแต่เราบ่ปลูกไงคะ ต่อไปเนี่ยพอบ่ปลูก เขาเรียกว่าอิหยังครัวเรือนเนี่ยมันก็สิลดน้อยถอยลงแม่นบ่ค่ะ เราก็เข้าไปในยุคสังคมเมือง สังคมเมืองเราต้องไปอยู่อิหยัง เราก็ไปอยู่กระจุกในเมืองนะคะ เพื่อที่สิไปเฮ็ดงานเป็นหม้องๆ ทำให้พื้น ทำให้พื้นที่นั้นแออัด พื้นที่แออัดอิหยังเกิดขึ้น ปัญหาค่ะ ปัญหาสังคม ปัญหาสุขภาพ ปัญหาด้าน เห็นบ่ค่ะ ตอนนี้เชื้อโรคแม่นว่าแพร่หลาย แพร่กระจาย ญ้อนคนไปอยู่กระจุกนำกันหลายๆ ใช้อย่างเดียวกัน กินอย่างเดียวกัน เฮ็ดอิหยังนำกันนะคะ การแพร่เชื้อ การกระจาย การระบาด มันก็มีไปอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ คนเรากระจายไปนำ อ่า พื้นที่ นำไร่นำนานะคะ มันบ่แบบระบาดหลายหรอกค่ะ โดย โดยธรรม แบบธรรมชาติ สมดุลของธรรมชาติมันก็มีการ เขาเรียกว่าอิหยังเกาะ อ่า มันมีการพึ่งพาอาศัยและการควบคุม เออ การควบคุมโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ มีตัวหนึ่งขึ้นมา มันก็มีตัวหนึ่งทำลายอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ย กำลังสิบอกว่า ถ้าเราบ่ปรับเปลี่ยน บ่คิดแบบใหม่ อ่า พากันเข้าไปในยุคสังคมเมืองหลายๆ โดยที่เรา โดยที่เราก็กินของใช้ กินผัก กินผลไม้ กินหยังอยู่ ต่อไปเนี่ย ชาวนานะคะ ผู้ผลิตตัวน้อยน้อยสิบ่มี สิเบิดไปแม่นบ่ค่ะ เราก็เข้าไปเป็นลูกจ้าง เป็นนู่นนี่นั่น เป็นทำงานอิหยังก็ตาม เข้าไปทางในนะคะ แล้วสิบอกว่าพอเราเข้าไปแล้วนี่ เราสิออกยากเดะค่ะ ออกยากเป็นหยังว่าติ เออ เราเข้าไปให้ไปสร้าง เราไปสร้างตนสร้างตัวแม่นบ่ เราไปเป็นพนักงานนะคะ เรารับเงินเดือนนะคะ พอรับเงินเดือนเราสร้างครอบครัว เรามีครอบครัว มีสามี มีภรรยา มีลูก มีเต้านะคะ ลูกเต้าต้องเข้าโรงเรียน เออ เราต้องหา ลูกเต้าต้องไปโรงเรียนนะคะ เราซื้อรถ ลูกเต้าต้องมีที่อยู่ เราก็ซื้อบ้านนะคะ ชีวิตหนึ่งหนึ่งเนี่ย เราก็จบไปกับการไปทำงาน แล้วก็การเอาเงินไปโปะบ้าน โปะรถ โปะหยัง โดยที่มันบ่เป็นความแบบมั่นคงที่แน่นอนที่แท้จริงอะค่ะ อ่า บางบริษัท บางสถานที่นะคะ อ่า พอเราหมดประโยชน์ หรือว่าพอเราอายุหลายแล้ว เขาก็จ้างเราออกนะคะ ความมั่นคงที่เราตามหา ความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงในอาชีพ เบิ่งดีดีเด้อค่ะ ปัจจุบันหรือว่าสิ่งที่เราเฮ็ดอยู่มันอาจสิบ่มั่นคงจริงๆก็ได้เดะ มันอาจสิเป็นแบบแค่ช่วงหนึ่งนะคะ ทุกมื้อนี้นะคะ เกษียณอายุหกสิบแม่นบ่ แต่หกสิบคนเราบ่ทันได้ตายเดะ แต่หลังจากหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เราสิเฮ็ดอิหยัง ถ้าเราเป็นลูกจ้างอยู่ ถ้าเราบ่ เอ่อ ลุกขึ้นมาเป็นผู้ผลิตบ้างนะคะ อย่างน้อยเนี่ย เอ่อ ผลิตปลูกผักสวนครัวกินเองนะคะ มันก็บ่ได้ซื้อนะคะ แล้วเราก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ของที่เรากินมันก็บ่มีสารพิษนะคะ เป็นผักปลอดสารมันก็ดีต่อสุขภาพนะคะ เอ่ แล้วถ้าเราปล่อยให้เป็นจั่งซี้ต่อไป เช่น เข้าเมืองเยอะๆนะคะบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะ ต่อไปพ่อแม่คนรุ่นพ่อแม่เราล้มหายตายจากไปนะคะ รุ่นเราสิเฮ็ดอิหยังเจ้าสิมาเฮ็ดบ่นา ถ้าเจ้าคิดว่าเอ้ยเทคโนโลยีมันมันแพงนะคะเฮ็ดแล้วบ่ได้กำไรเฮ็ดแล้วบ่ได้ทุนพอเจ้าอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆเจ้าปล่อยนาถิ้มเจ้าปล่อยบ้านถิ้มอยู่บ้านนอกเจ้าเข้าในเมืองเจ้าไปเฮ็ดสร้างความเจริญให้กับอันหม้องอื่นนะคะร้อยทั้งร้อยเจ้าขายทรัพย์สมบัติพ่อแม่เจ้าทิ้งแน่นอนค่ะแม่นบ่เพราะว่ามันบ่มีประมันบ่มีประโยชน์ที่เราสิมาเก็บไว้แม่นบ่บ่มีประโยชน์ที่เราสิเพราะว่าเฮ็ดข้าวซื้อกินก็ได้แม่นบ่ถ้าเจ้าคิดแบบนี้นะคะนาบ่ต้องเฮ็ดเพราะว่ามันบ่ได้กำไรแม่นบ่ค่ะฉะนั้นหลายๆคนก็สิพากันขายถิ้มขายถิ้มขายถิ้มนะคะพอขายถิ้มแล้วปลีกตัวเข้าไปในสังคมเมืองเดี๋ยวคนที่ซื้อไว้นะคะคนที่เขาเฮ็ดนะก็สิเป็นอ่าอุตสาหกรรมการเกษตรคนที่มีได้เขาก็สิเฮ็ดเป็นฟาร์มขึ้นมาแม่นบ่ค่ะมีที่นาเป็นร้อยๆไร่มีเครื่องจักรมีอ่าเครื่องจักรเครื่องทุ่นแรงนะคะเป็นล้านๆที่เขาเขามีกำลังเพราะว่าหนึ่งเขาเฮ็ดไว้แล้วสองเขามีเครื่องจักรทุ่นแรงสามเขาขายได้ในปริมาณหลายๆเพราะอิหยังเพราะคนบ่เฮ็ดเดะค่ะเออพอคนบ่เฮ็ดแล้วคนกินบ่ก็ยังกินฉะนั้นเนี่ยมันก็สิเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรขึ้นมานะคะซุมเจ้าเข้าไปในเมืองแล้วซุมเจ้าสิออกบ่ได้นะออกบ่ได้แล้วก็เจ้าก็สิโหยหาวิถีชีวิตสิโหยว่าหาความเก่าความหลังสิโหยหาอ่าธรรมชาติที่แท้จริงซึ่งจริงๆณตอนเนี้ยมันยังสร้างได้แต่บ่พากันสร้างถ้าเจ้าปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยถอยไปเจ้าก็สิเฒ่าลงแล้วก็แล้วเจ้าก็สิเฮ็ดอิหยังบ่ได้นะคะอืมลองเบิ่งนะคะลองคิดดีๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ได้ผู้ใดอ่าได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ลองคิดเบิ่งนะคะว่ามันมันสิแม่นความเว้าตามที่ฉันเว้าบ่นะคะเบิ่งง่ายๆเลยทุกมื้อเนี่ยบางคนนะคะทำงานแล้วก็อยากไปหาพักผ่อนแม่นบ่อยากไปกินร้านอาหารร้านอาหารใดที่กลับเฮ็ดบรรยากาศเข้าสู่วิถีอั่นเก่าๆน่ะค่ะเฮ็ดเพิงนะคะส้มตำนะคะเฮ็ดอ่าสระน้ำนะคะเฮ็ดอิหยังที่มันอ่าเฮ็ดทุ่งนาให้คนเขาไปเยี่ยมชมจั่งซี้ค่ะเอ่อหลายๆอย่างหลายๆพื้นที่อ่าได้รับการยอมรับนะคะอ่าเพื่อนๆหลายๆคนก็สิไปเที่ยวหม้องแบบนี้แม่นบ่ค่ะซึ่งบรรยากาศแบบเนี้ยเราก็เคยมีเราก็เคยเฮ็ดเราก็เฮ็ดได้นะคะบรรยากาศบ้านๆนะคะแต่ว่าถ้าเราปล่อยถิ้มนะคะบ่เข้ามาเฮ็ดบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดบ่ใช้ความรู้หรือว่าบ่อุทิศเวลาอุทิศชีวิตให้นะคะมันก็บ่มีบรรยากาศนี้เกิดขึ้นนะคะนายทุนก็สิมาเฮ็ดนะคะบรรยากาศแบบนั้นก็สิมีเฉพาะเจ้าของฟาร์มใหญ่ๆแล้วเราก็สิเข้าไปในวังวังวนแบบเราเป็นผู้บริโภคอะผู้บริโภคหาหาอยู่หากินเบิดมื้อเบิดค่ำเบิดปีเบิดชาติแต่บ่พอ นะคะ เป็นแบบนั้นหลายนะคะ ตอนนี้พวกเจ้าอยู่ในวังวนแบบนี้บ่ ถึงเวลาแล้วบ่ที่เราสิมาปรับเฮ็ดนะคะ จริงๆถ้าเจ้านำตามหาแต่เงิน เงินมันก็หนีเจ้าล่ะค่ะ แต่ถ้าเจ้าตั้งเป้าหมายว่าเรา เราเจ้าเฮ็ดเป้าหมาย เฮ็ด เฮ็ดสิ่งที่เจ้าตั้งเป้าอะ เช่น อ่า ปลูกพืช หรือว่าเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดเกษตร หรือว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ตาม ตามเป้าหมาย เดี๋ยวเงินมันสิมาเองค่ะ นะคะ ถ้าเจ้าปล่อยในคลื่นความอยากเจ้าออกไป มันบ่มีทางได้หรอกค่ะ นะคะ ตราบใดที่เราบ่เพียงพอ คำว่าเพียงพอนี่บ่แม่นว่าสิอยู่ประยงประหยัดอิหยังเดะค่ะ เพียงพอมันคือมีทรัพยากรเพียงพอ มีเงินเพียงพอ พอเพียงจนว่าเราพอจนว่าเราบ่อยากได้อิหยังน่ะค่ะ จั่งซี้บ่ เพียงพอกับความโลภ เพียงพอกับความขี้คร้านบ่คือกันเดะค่ะ คิดดีดีเด้อค่ะ นะคะ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ยาวแหน่เนาะค่ะ นะคะ เชิญชวนนะคะ ถ้าเรายังมีแรงอยู่นะคะ มีความรู้ มีสมองอยู่ คิดว่า เฮ้ย พอที่สิเฮ็ดได้ แล้วคิดว่าเรามักอิหยัง อ่า ในชีวิตของการทำงาน ในเราอยู่ในสังคมเมือง หรือว่าเป็นลูกน้อง เป็นลูกจ้างเขาเนี่ย มันตอบโจทย์เราจริงๆหรือเปล่านะคะ อ่า วิถีชีวิตคนเมืองกับวิถีชีวิต อ่า บ้านๆ หรือว่า เอ่อ การกลับมาอยู่ มาหาพ่อ มาหาแม่ มาเบิ่ง มาตอบแทนเพิ่น ตอนที่เพิ่นมีลมหายใจ มาสืบสาน อ่า อาชีพ สืบสานวัฒนธรรม ภาษาดีๆนะคะ เบิ่งนะคะ มันสิดีกว่าบ่คะ ขึ้นชื่อว่าเราเกิดมาแล้วเราน่าสิแบบ เออ ได้เฮ็ดประโยชน์ตอบแทนพ่อแม่ แต่ตอบแทนแผ่นดินที่เราเกิดมาอยู่ มันก็คุ้มค่าของการเกิด เกิดมาเป็นคนเนาะค่ะ นะคะ ทุกคนเห็นคือกันบ่คะ ฉะนั้นนะคะ เทคโนโลยีมันดีค่ะ แต่เทคโนโลยีมัน มันเหมาะสมกับเราบ่ เลือกใช้ เลือกคิด เลือกเฮ็ดเอานะคะ ตราบใดที่เราเป็นผู้บริโภคตลอด บริโภคอย่างเดียว มันบ่มีความยั่งยืนหรอกค่ะ บ่ว่าสิเป็นการงาน การเงิน ชีวิต หรือสุขภาพของเรานะคะ ฉะนั้นหันมาเป็นผู้ผลิตดีกว่าบ่คะ ผลิตเอง กินเองนะคะ เหลือแบ่งปัน มีแล้วค่อยขายนะคะ มันเฮ็ดได้ มันอยู่ได้ค่ะ confirm ว่าชีวิตเกษตรกรอยู่ได้ แล้วก็อยู่รอดพร้อม อยู่แบบสบายๆ อยู่รอดแบบสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิต สุขภาพใจเราแข็งแรงมั่นคงนะคะ เชิญชวนนะคะ นะคะ ถ้าผู้ใดอยากมีอิสระในด้านเวลา เห็นไหม เห็นบ่คะ เออ ไปนั่งอยู่ไสก็ได้ ไลฟ์อยู่ไสก็ได้นะคะ ลองเบิ่งนะคะ คิดเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไป เอ่อ อัปเดตชีวิตในโซเชียลอีกก่อนนะคะ <laughs> เฮ็ดนาแต่ก็เฮ็ดธุรกิจออนไลน์นะคะ ควบคู่กันไป ทุกมื้อนี้มันยังว่าเทคโนโลยีมัน มันมีหลายอะ อยู่ที่ว่าเราสิเลือกใช้อิหยัง เลือกใช้ให้เหมาะสมกับเรา เลือกใช้ให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตของเรา แล้วเราจะมีความสุขบนพื้นฐานความเพียงพอและก็พอเพียงค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ